สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับวันนี้ฮะจะชวนคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Samsung ครับมาจัดการเจ้าแถบการนำทางครับแถบการนำทางคืออะไรก็คือนี่แหละฮะปุ่มจัดการนี่ฮะสามปุ่มที่อยู่ด้านล่างที่คุณผู้ชมต้องกดใช้งานเป็นประจำครับเชื่อไหมฮะว่าเราสามารถจะขยับขยายมันได้ครับโดยการเข้าไปที่การตั้งค่าครับการตั้งค่าตรงนี้ฮะที่เป็นรูปฟันเฟืองตรงนี้นะจ๊ะพอเราแตะเข้าไปครับคุณผู้ชมฮะมาเลือกคำว่าจอภาพครับจอภาพตรงนี้ครับผมจอภาพนี่จ้าพอแตะเข้าไปที่จอภาพฮะคุณผู้ชมครับผมให้เลื่อนขึ้นมาฮะเลื่อนขึ้นมาครับเลื่อนขึ้นมาครับผมเลื่อนขึ้นมาฮะที่คำว่าแถบการนำทางฮะตรงนี้ฮะแรกๆเราก็จะงงหน่อยว่าแถบการนำทางนี่มันคืออะไรยังไงจ้าแตะเข้าไปฮะคุณผู้ชมจะพบว่านะครับเราสามารถจะจัดการได้สองรูปแบบครับผมคุณผู้ชมฮะนี่ฮะเราสามารถที่จะเปลี่ยนการทำงานของเจ้าแถบการนำทางได้ตรงนี้คุณผู้ชมสังเกตสามจุดที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะมันจะมีความเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือแทนที่เราจะใช้ปุ่มนำทางในรูปแบบปกติเราเปลี่ยนมาเป็นท่าทางเต็มหน้าจอแบบนี้ก็ได้ครับโดยการแตะไปปั๊บนะฮะเจ้าเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปครับแล้วเราสามารถที่จะลากขึ้นมาได้ฮะลากขึ้นมาเพื่อทำงานครับผมแบบนี้ก็ได้ฮะคุณผู้ชมครับผมลากขึ้นมาฮะเพื่อจะไม่ให้มันเกะกะหน้าจอครับหรือจะเปลี่ยนกลับไปใช้แบบเดิมก็ได้ครับผมในขณะที่อีกทางหนึ่งที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะเราสามารถที่จะเคลื่อนย้ายเจ้าสองตัวนี้ให้มันสลับที่สลับทางกันได้ครับสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายถนัดมือขวาใช้มือไหนมากกว่ากันหรือย้ายมาจาก vivo มาใช้ Samsung ยังไม่คุ้นกับการขยับท่าทางต่างๆมือซ้ายมือขวาสับสนกันก็มาตั้งค่าจากตรงนี้ได้ครับซึ่งทุกๆครั้งที่เราแตะขยับนะคุณผู้ชมสังเกตว่ามันจะถูกเปลี่ยนทิศทางไปครับผมเราก็ปรับให้มันเหมาะกับตัวเราหรืออย่างที่เราชอบได้ฮะมันก็จะหากว่าทำไอ้ตัวนี้นะทำแบบตรงนี้นะฮะท่าทางเต็มหน้าจอเราก็จะได้หน้าจอที่กว้างเพิ่มมากขึ้นครับคุณผู้ชมฮะทำได้ง่ายๆเลยฮะถ้ามีไอ้แบบนี้เนี่ยมันก็จะเกะกะใช่ไหมมันจะแบ่งมันจะแบ่งแบ่งเป็นส่วนหนึ่งของหน้าจอเราไปแต่หากเราใช้ตรงนี้นะเราใช้หน้าจอเต็มแบบนี้เลยคุณผู้ชมลองดูสิมันเจ๋งไหมแล้วเนี่ย หน้าจอเราใช้ได้เต็มๆแบบนี้เลยไงไม่มีอะไรมาบังเลยไงแต่ในขณะที่หากว่าเรานะใช้แบบเดิมนะมันก็จะบังส่วนหนึ่งของหน้าจอไปใช่ไหมอันเนี้ยเรามาดูเนี่ยใช่ไหมฮะคุณผู้ชมครับมันก็จะบังส่วนหนึ่งของหน้าจอเราไปถ้างั้นก็เลือกเอาที่ชอบเลยครับและหากชอบแบบไหนก็ลองตั้งค่าดูครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับสวัสดีครับ